ผมต้องการไม้แบบ Son of Wood สูง เอ้ยโอ้ย
เนี่ยตัวมันเอง
ผมต้องการไม้แบบ Son of Wood เสา8 เมตร
เสาหน้า
เอาไว้บอกให้ซ้อม
เสาหน้าแปดสูง
3 เมตร100ต้น ยาวขึ้นนะ
เว้นวรรคนะ เว้นวรรคดี
ผมต้องการไม้แบบ Son of Wood เสา
ๆพีทสม บอกให้ซ้อมไม่ซ้อมไม่
พี่อิ๋วไม่ต้องวิ่งพี่อิ๋วไม่ต้องพักพี่อิ๋วถ่ายไว้ยาว
ถ่ายไว้นี่
ผมต้องการไม้แบบ Son of Wood เสาหน้าแปดสูง3 เมตร100ต้น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ทำไมมันไม่มีเซ็นเซอร์
พูดได้ประตูไม่ได้
ออกมาเลยต้องออกมาข้างหน้า
เออ
เข้าก้าวเข้าไปนะ
เข้ามาข้างในเลยก็ได้
โอเค
ไม่เอามาอยู่ข้างนอกนะ
ผมต้องการไม้แบบ Son of Wood เสาหน้าแปดสูง3 เมตร100ต้น
ได้ไหม
ได้ไหมประตูมันปิดด้วย
ไปอยู่ข้างนอกให้ไหมครับ แล้วพอเปิดอะผมก็จับจากข้างนอกอะไปตรงเซ็นเซอร์ให้ เนี่ยผมก็จะ
ปิดก่อน
ปิดก่อนปิดก่อนเนาะโอเค เดี๋ยวนะ
ผมต้องการไม้แบบ Son of Wood เสา
ไม่เสา
ก้าว
อีจอนได้ อีจอนได้เดี๋ยว
ก้าว
เอาไหมเอาไหมเอาไหมไม่ก้าวนะโจ๊ก
ผมต้องการไม้แบบ Son of Wood เสาหน้าแปดสูง3 เมตร100ต้น
โอเค
ตกลงสวยดีไหมเนี่ย
ไม่ดีคือมีคนเดินอยู่ข้างหลังนี่
เอา เอาไหม
ไม่เหรอ
มีน้องเดินผ่านโจ๊ก เอา ได้กามแขนแล้วเว้ยเฮ้ย ตรงนั้นแสงได้
เดี๋ยว
อย่าชนไม้นะอย่าชนไม้ ยืนจังก้านะ ยืนจังก้านะ
ผมต้องการไม้แบบคุณเร็วไปไหม
ได้
นะโอเค
หนูดักเอง
ตัว
ครับไปครับ
ผมต้องการไม้แบบ Son of Wood เสาหน้าแปดสูง3 เมตร100ต้น ไอ้มาโอ้ ไม่มี
<laughs>